ได้บ่ครับ
บ่ยังไม่ได้ตัว
เด้อ หามาเตี้ย ได้เลยยังครับ
ยากเลยครับ ไอ้
โอ้
เมื่อวานนี้น้ำมันคุ้นๆมันนักกินดูได้วะ
เหรอ
เมื่อวานเนี้ย
แล้วมื้อนี้มันบ่กิน
บ่มันมีน้ำใสๆมันยังบ่กิน
อ้าวมีแต่ปู
เอาแต่ปูก็ยังว่า เอาเอาปู
บ่สมอยากมา
มันบ่ได้ลงนะ
เดี๋ยวก็ได้ครับ
เดี๋ยวก็มากินดอกเนาะแดดร้อนๆก่อน
แม่น บ่ได้เวลามันเถอะ
อันเจ้าของห้างเพิ่นนี่ไปที่ไหน
บ่รู้ครับ
เป็นไงได้บ่
อ๋อโอเค มันหาจะกินอย่างเสียงบ่กิน ปลาเล็กปลาน้อยได้ก็ไปกิน
เอามาเห็นมื้อนั้นเพิ่นคือยังมันมันคือกินกัน
นั่นแล้ว มันก็ได้กันนะ
นั่นน่ะ
ก็ไปอยากมา แล้วลูกก็ไปต้มแน่วะ
ยังบ่ฮอดยามมัน
อืม
เดี๋ยวก็ได้
ยามใดล่ะมันก็สิมา
<laughs>
มันกินแต่แย่นะ
เดี๋ยวก็กิน เดี๋ยวก็ติด
ว่า
แน่ <laughs>
โอ๊ย เอาเอาบัว
ปูหินดิหินเลยนะ
โอ้ ไปเอาได้หวังนึงนะ
กัดคาดอ่ะ
อืม การขาด กัดเรื่องกันวะ ปวด กินอีแม่จะได้เอาไปตำเที่ยว
เออเอาให้มันพอเจ้าปะ
แม่มันไหลว่ามันมีหัดถือ
สิบ สิบโตนี่ก็เจ้าได้แล้ว
แม่นอยู่มันหินเนาะ
เนี่ย
โอ้ก็ได้ดอกมันมากเลย
เอา เราสิไปได้ครับเนี่ย
ลองไปไต่มันบ้างกัน
เหรอ
ไต่ก็ได้ คนนะ
คนไล่อย่างดี
เออ ไหลเพราะว่า เลาะนี่
ได้เผามาบ่ฮะ
ก็บ่เห็นเนี่ยยังมา
เหรอ
เป็นในแป้เว้ย เอา เอาลงกระเป๋า เขามีความสุข ออกข้างหน้าไป เนาะไปเที่ยวนะ หมดไหม ก็ไม่ได้เอามาน้ำนัว วันทีนะ <laughs> มันเสียงบ่เก๋บ่เคยได้จากโตกันเนี่ย
อย่าฟ้าว่ามันยังบ่กิน อย่าว่าอย่าว่ามันบ่กิน ให้ว่ามันยังบ่กินอุ้ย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 
ไม่ได้วะ
อุ้ยอุ้ย
ไปยังวะ
ปลาลด
ได้บ่
เฮ้ย
อันก็ได้ตัวเดียวนึงก็ได้ อืม ไม่ใช่ตัว
เห็นว่า เสียผมบ่เอามาจับเอาผมยานบาดมือ
โอ้ยโอ้ยขอบคุณหลายๆอีพ่อไว้บ่หาก็ได้ตัวเดียวเนี่ย
เออ
โอ้เพิ่นมาติดกันอึ้งอังอึ้งอัง ว่าจะบ่ได้มา
แหม ตัวแรกแฮกมันแล้ว
เนาะเด้อเที่ยหน้านะมากินอีกเด้อ
เดี๋ยวก็ได้อีก เดี๋ยวว่าบอลงให้นะ
บ่ได้เอาอีส่วนมาตรงฝาติ้วสนอกฝาติ้วมันขึ้นจัง
สวนเอาดิ
บ่
ตรงเอา
เออตรงดูนี่ล่ะ
โอ้น้ำทางข้างเนี่ย
เออตรงข้างๆไง
โอ้นึกว่าตรงแฮน
บ่ได้ป่าใหญ่ก็เอาแม่มป่าติ้วนะไปหมกนะแห่งมาเนี่ย
ไปขวดอะไรครับขี้กุญแจน่ะ
วัดมาจากบ้าน
เหรอ
อืม
โอ้ไปหาขวดเอานี่มันซีมีบ่เนี่ย
นะ วัดมาจากบ้านกว่า
ซื้อเอาดอก
เมื่อวานนี้คนมาติดว่าคนได้กันก็บอก
ได้ทุกมื้อนะ ว่าแต่ได้น้อยได้หลายเท่านั้นน่ะ
เออก็เลยให้ลูกมาส่ง
เฮ้อโอ้ ปลาดุก โอ้นึกว่าปลาหลดไงเด้อวะ
อืม
โอ้ยเริ่มลังมากันแล้วทีเนี้ย
อืม อืมตั้งแต่เช้าไม่ได้แต่เพีย
มาแต่เช้าดิ โอ้
ลูกไปขายของก็เลยขอน้ำเขามา
ไปไหนสิไปไหน
ซอยบ้านอันยังก็ไอ้ไหนใจโดนเพื่อน
โอ้ยนาดงบ่ดี
เนี่ยมัน
วันเนี้ย
ยายเป่าก็บ่เห็นอย่างเงี้ย
เขาสิมาสั่งขี้กุญแจ ลูกไส้เราเนี่ยเนี่ย
อืม มันหาดีกว่าบกกล้องนะ
ฮะนะ มื้อก็ว่าสิออกมาติดคือกันน่ะเนี่ย
อืม เมื่อวานนี้เพิ่นมาน้ำมันขุ่นซั่น
ฮะ เนอะ
โอ้กินดีไร
บัดหามันหมัน
อืม
ออกมา โอ้มันตัวเล็กแข่งมัน
อืม
โอ้มากับซกกันเนี่ยพวกมา
อืม
มี
เดี๋ยวเฝ้าหนีเด้อเดี๋ยวนี้สิเอาโตบอกไง
<laughs> ปลารถใหญ่ดิ
อืม
ฮะ
อยู่ไหนบ้านนะ
อยู่สมเรานี่นะ
อืม
แล้วสิมาสร้างที่กุญแจเพิ่นนี่
อืม
มันขี้คันยังเลาะแน่นะ
ไปเอาน้ำปลาน้ำไม้ฝรั่งเขา
เนอะ
อืม
นี่ลงไปนี่ก็ได้ไปเลาะหาอยู่อีกอะนี่
เออ
ซื้อเอาดีกว่ายี่สิบบาท
แม่นอยู่ บ่ได้ปลาหลดได้ปลาดุกก็ยังดีนะ
เออได้ปลาอย่างก็ดีนะ
เออ
ขอให้มันได้เถอะครับ
อยู่บ้านก็สิกินบุ้งนะ
หึ
ติกบุ้งก็บ่กินเนี่ย
เหรอ
ติกเมียงอยู่ใกล้ๆก็บ่กินเนี่ยเขาย่อยามไม่เป็น
อืม มัน เออเพิ่นอยากให้หานอกถิ่น
เออ
<laughs>
ไปขายของไปส่งแม่เด้วะ
เจ้าเจ้าที่เจ้าทางในบ้านบ่ให้
เออ
ต้องมาหาข้างนอก เป็นตาบ่
ไก่ก็ไว้มาแล้วบ่ได้กันบ่
เหรอ
บ่ได้มันบ่กินแต่เมื่อวานนี้น้ำมามันสีม่วงๆแล้วมันกินดีซะว่า ตกแง่ๆซั่นมันก็อยากมานำเพิ่น
อืม มันก็กินเป็นบางมื้อนั่นแหละครับ
อืม
บ่แม่นดอกบ่แม่นมันกินเป็นบางมื้อดอก
เป็นเวลา
เป็นบางบ่อน
อืม
อืม
คนมันหลาย
เป็นบางบ่อนอ่ะแน่ๆได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เมนบ่
เมน
นี่มันบ่ใช่เมนเด้อมันลากเงี้ย
โอ้แสดงว่าปลาอันนั้นเนี่ย
อืม
ปลาขะแยง
ปลาเขาแยงนะ ถ้ามันลาก
แต่ดึงปลาคือปลาหลดจังเหรอล่ะ
อืม
ลากไปย้อนก่อนนะยายมันค้างกันอย่างอยู่ มันม้วนอยู่นะ สายมันม้วนดิ
อืมใส่ม่วน
ดึงคือปลาหลดของนี่
คือคือว่าเนาะ
นั่นน่ะ ดึงลากยาวไป แสดงว่ามันยัง
โอ้ปลาคอมาคานั่นพ่อแม่ไว้คุบประทัน
เนอะ
อืม เอามาโลด เบิ่งเพิ่นจะเกาะขี้หญ้าเอาเข้ามาขี้หญ้าเด้นะ รู้จักอย่างนี้เพิ่นนะ หญ้า
กินแล้วก็แล่น เข้าป่าหญ้าติ
อืม ว้าย ฝั่งนี้
อ่าบ่รู้ละต้องเอาขึ้นมาให้เห็นตัว <laughs>
มาสอบ
นี่
บึ๊บ
นี่ปลาหลดเท่ๆบ่ <laughs> ปลาหลดแท้ๆบ่
อ้าว อืม
เดี๋ยวบอกมันมันกินดึงคือปลาหลดเนี่ยบ่
อืม
นะทีแรกนะ
หาบ่
เออวนกินเอาจนได้อ่ะ เฮ้มาแล้ว
อืม ไปนี่
น็อกน้ำไว้ไอ้น็อกน้ำแข็ง
นกน้ำแข็ง
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันตัวใหญ่ดีเนาะปลาหลดมันก็ตัวใหญ่ดีกว่าปกติ
โลกเก็บไว้ เออ บ่มาใหญ่เขาได้ดอกเด้อเนี่ย
บ่ปีนั้นผมมาเบิ่งมันโตโอ้น้อยกว่านิ้วก้อยตั้งหลาย
อืม
ปีนั้นเอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ออก มันซักซักน้ำแข็ง
มันที่ให้เลยอันแง่ก็ได้
อีไก่จริงๆอีไก่นี่นะตัวน้อยๆน้อยๆก็ลอกแค่ได้
อืม
ใช่ ไปกินดีอยู่ละ
อืม
โอ้ เย็นนี่สีมาลุยแล้วเนี่ย ผมอะ รถเริ่มกินเราอะ
หักกระ
คันมันมีมันก็อยู่บ้านเดียวกันเบิดกว่าปลารถอะ คันมันได้กินอะ
เด็กอยู่ใกล้พวกนี้ น้ำไหล
อืม เห็นแต่เพิ่นว่ายามมันกินกินบ่หยุดบ่อยู่
อืม
บ่ได้อยู่ได้เซาเห็นแต่เพิ่นว่าดอกล่ะ
อืม
มาเบิ่งก็บ่เห็นจักปีกว่า
โดนโดนใกล้
<laughs> โดนๆกินเนี่ย เบ็ดสี่ห้าคันนี้ดึงกันบ่ทันแล้วว่ากว่า
ๆแม่นบ่
เห็นว่าดอกล่ะ
อืม
ผมก็บ่รู้ โอ้ลังมากันละทีนี้
หลายจัง
โอ้
อืม อืม
เอาไหม
ห้อง
กินคือปลารดนั่นน่ะ
แม่ปลาหลดหรือเปล่า
ไปได้นะ
มันนี่นะ
เหรอ <laughs> อยู่นี่มันสิกินติสนะ มื้ออื่นมื้ออื่นน่ะสิออกมาโอ้มื้ออื่นยอกได้ออกมา ออกมาก็ออกมาบ่ายนะ
มันบ่มาต้มมันมาอยู่
ยังว่าเปลี่ยนบ่มามื้อนี้สร้างบ่มาแท้ บ่ได้เอาเบอร์โทรไว้เด้ล่ะ
อืม แม่ว่าสารข้องปลาหลดให้เด้ เมื่อนั้นว่าได้เกียบพอสองโลกว่า
เหรอ
อืมโอ้บอกมาให้แมงกินแล้ววะ
<laughs>
บ่แม่นคล้องมาตีนี่
ของ
ดึงเข้ามาเฮีย โอ้ยอันเพาะก็ได้เอาไว้ก็บ่เอาลืม อันเพาะหญ้าน่ะอยู่บ้านแล้ว
ลืมอยู่เด้ อยู่บ้านบ่ เทื่อหน้าเอาเหน็บเอวไว้ <laughs>
เอาเอามาทีนึง ลืม
ลืมเอากลับบ้านน่ะ
เออเขาเอาซ้ำ
เอออีเหลือติเนาะ
อืม หิวข้าวนะ
ของฟรีให้สิบ่อยากได้
อืม คือแท้บัดนี้คือปลาหลดแท้
เนาะ
นะนะ แม่นบ่วะ
คือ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 ยาย
อืมบ่แม่น อย่างว่าตอดมาหาแต่ขี้เหอะพี่วะ มันอย่างบ่ออกไปนอกอ่ะ
ปลาสลัด
อืม
โอ้บ่แม่นดอก
บ่แม่นดอก
ลากแบบเนี้ยอาจสิเป็นปูเลยซ้ำ
เนี่ย เออแน่ขาแล้วบ่วะ เห็นบ่เนี่ย
ยังต้อยออกเลยเนี่ย ลงเลยดิ
โอ้
เนี่ยยาย
ฮะ
หมุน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 เบ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมเฮ็ดให้
น้อย บ่บ่บ่คือกันนาเนาะ
ตัวน้อยหลาย ครับ
ข้างน้ามีเนาะ
กล้องหาเหมือนนั้นตัวใหญ่อยู่เหรอ
อืมเอ๊ะกี่เดียนป้อมมันจะบ่ดีจริง
โอ้ บ่รู้ได้อครับ
กี่เดียนที่เดียนป้อมน่ะมันดีกว่า ที่เดียนแง่บ่ไหวดอกมันขาว อืม
ขาวแท้นะ
เอาเขียวเขียนให้เพิ่นเบิ่งเด้ ปีนั้นมันติดได้เขาปากคอที่เขากัน
บ่
อืม
ได้บ่นะคันมันกินน่ะ
อย่าดึงมาทางนี้วะเป็นตาย่าน
ต้องย้านเอาวิธีผมหั่นน่ะ
อืม
<laughs> คันมันเกาะอะ คันมันมีตัวปลามันบ่เกาะดอก
แม่น ปลาดุกนะกับได้ยานาเบ็ดหักอะ
อืม
มันไปดึงไปใช่ไหมเลยเนาะ
ก็แม่นนะแม่
โอ้ยปวดเหนียว
ไล่จากสีใต้อ่ะ
มันกินหมดแล้ววะ อืม ว่าจะมาติดนี่ก็ได้ตัวเดียว
ได้บ่ เอา ยังเว้าจังซั่นเนาะ <laughs> ยังเว้าจังซั่นกันนะ
พากันกิน กินยาเขาได้กระเบิด
มันยังบ่ถึงเวลามัน
อืม อันนี้ก็สงสัยไงสงสัยปูหรือไม่อย่างนั้น
น้ำไหลหรือปลาลัก
น้ำไหล
เอาปลาลักนี่นะ
ก็มีปลา
เด้อ
ป่านี้มันตัวบกรถนะ
รถนี่สวบจึ๊บแลนจืดเลยมั้
อืม
โอ้โหว่าน้ำน้ำน้ำกำลังพอดีนะนี่
พอบงป่ามันเป็นอย่างนั้นเหรอ ปลาหลดนะ ตัวบักใหญ่ใหญ่เพิ่นได้ไป
อ่า
น้ำน้ำมันมาซั่นเพิ่นว่านะ
อันนี้ก็สิสิกินช่วงบ่ายพุ่นน่ะนะ
มันแม่นเหยี่ยเบิดอะตินะสนิทนะ
ขึ้นมาเบิดกันแล้วติครับ เหรอ
โอ้ลังลงไปใต้ว่าแต่แม่นก้อย ยามน้ำแห้งมาเอาปลากัน มีจอนคนคน
กดปลาหลดอ่ะ
คือเป็นขวดปลาหลด
ส่วนมากสิมีแต่หมู่มันนอกเนาะ
อืม
หลายจัง
โตผัดแม่นเหยียบปลาคอ ก็ยังว่าแป๊บเดียวเพิ่นขวดปลาหลดกับเฮาเหยียบปลาคอนำก้นเพิ่นบ่
ครับ
โอ้ ได้เก็บพอสี่โลว่าได้โตซ้ำแขนซ้ำ
อืม ใหญ่จังอะ
อืม มันบ่ติดปาก มันเบิดทีนี้ตัวเดียวสองตัวมันเป็น สงสัยเงี้ยเบิดแล้ววันนี้
ปูกวนวะ
เออ ตี
ปลาหยังเนาะ ปลาหยังเนาะ
ปลาน้อยเนาะ
ปลาน้อยละ บ่ปลาเค็งกับปลาขะแยง
อืมมันไปข้างหน้า ไปข้างหน้านี่คือ คือปลาหลดนะ อ้วน
เอ้า
อย่างบ่มากินที่อ่ะ
มาแต่ได้อีกทีเนี่ย โอ้คนสิบ่ปันบุญเป็นหยังมื้อเนี่ย้
โอ ทางที่ไปอีหลีเหรอ
ฮะ
รถอะ ถึงคมถึงอันใด
กะกะหามาดิหาหากะได้บางนึงเนี่ย